นะครับก็สวัสดีนะครับ ทั้งสองท่านนะพี่ธนยศนะครับแล้วก็คุณเพ็ญนภา นะครับไม่ทราบว่า
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
ทั้งสองท่าน ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินชัดครับ
ได้ยินชัดค่ะ
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะ เป็นคอร์สกฎหมายอาญาภาคทั่วไปนะครับซึ่ง เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะเราก็ยังเรียนกันไม่จบนะครับในส่วนของการใช้กฎหมายอาญาบังคับ นะครับเพิ่งจะเรียนไปแค่2มาตราเท่านั้นเองนะครับก็คือในส่วนของ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา4นะครับแล้วก็ประมวลกฎหมายอาญามาตรา5นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงนะทุกท่านนะครับก็คือ ปกติเนี่ยนะครับเวลาที่เราบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเนี่ยนะครับขอบเขตของการใช้กฎหมายเนี่ย นะครับมันก็ใช้ได้เฉพาะ ภายในรัฐของเราเท่านั้นนะครับเป็นกฎหมายภายใน นะครับ แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นในดินแดนของประเทศไทยทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็คงไม่ได้มีปัญหายุ่งยากนะครับในการใช้กฎหมายอาญาบังคับหรอก แต่ว่า บางกรณี มันมีความคาบเกี่ยวกัน นะครับมันทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับในการ พิจารณาว่าเอ๊ะ การกระทำที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราจะใช้กฎหมายอาญาของประเทศเราเนี่ยบังคับ กับการกระทำที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นะสามารถที่จะลงโทษ นะครับตามกฎหมายอาญาของไทยได้ไหม นะครับซึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับนอกจากที่เราพูดนะครับในส่วนของหลักดินแดน นะครับก็คือในมาตรา4วรรคแรกนะครับถ้าการกระทำความผิด ในราชอาณาจักรนะก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย นะครับรวมถึง นะถ้าหากว่าการกระทำความผิดทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นในดินแดนของประเทศไทยแต่ว่า มันมีส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับได้กระทำใน ราชอาณาจักร นะ หรือ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่สถานที่การกระทำความผิดก็ได้ แต่ว่าเป็นสถานที่ผลของการกระทำเกิดขึ้น นะครับไม่ว่า ผลนั้นเกิดขึ้น นะครับโดยผู้กระทำเนี่ยประสงค์ให้ผลนั้นเกิดขึ้นหรือว่าโดยลักษณะแห่งการกระทำ ผลที่เกิดขึ้นนั้นควรเกิดขึ้นในราชอาณาจักร นะครับหรือย่อมจะเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับก็ให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักร นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในมาตรา 5 ตรงนี้จบละ นะครับทีนี้ ผมจะมาพูดถึง หลัก การต่อ หลักการที่2นะครับเราพูดถึงหลักดินแดนไปแล้วนะครับทุกท่าน หลักที่2เนี่ยนะครับที่ทำให้ ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีอำนาจเหนือคดีอาญาที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราเรียกว่าหลัก ธงชาติ ทุกท่าน คุ้นหูบ้างไหมครับหลักธงชาติ นะครับหลักธงชาติคืออะไร นะครับหลักธงชาติเนี่ย นะครับเราถือว่าเป็นจุดเกาะเกี่ยว นะครับจุดหนึ่งนะที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีอำนาจเหนือคดีอาญาที่เกิดขึ้น นะครับโดยพิจารณาจาก ธงชาติ นะเราเรียกว่าหลัก flag principle นะครับหลักธงชาติตรงนี้ นะครับมัน มาจากหลักของกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับที่เราถือว่า ถ้าการกระทำความผิดนะมันเกิดขึ้นบนเรือ หรืออากาศยาน นะครับ ให้ เจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของอากาศยานเนี่ยนะครับ มีอำนาจเหนือคดีอาญาที่เกิดขึ้นด้วย นะครับทุกประเทศเนี่ยนะครับจะถือ ตามหลักนี้นะครับเพราะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ นะถามว่าทำไมจะต้องมีการบัญญัติให้ นะครับการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นนะในเรือหรืออากาศยานเนี่ยนะครับ ให้ประเทศที่เป็นเจ้าของเรือเนี่ยนะที่ เรือหรือว่าเครื่องบินเนี่ยนะครับมีสัญชาติเนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจในการดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับก็เพราะว่า บางครั้งบางทีเนี่ยนะครับมันเกิดความยุ่งยากนะครับ ถ้าหากว่า สมมุตินะครับเราเนี่ยนะครับส่งสินค้านะครับเป็นเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่เลย นะครับชักธงสัญชาติไทยนะเพราะว่าจดทะเบียนตามกฎหมายไทย นะครับเรือสินค้าเนี้ยนะครับก็ ใส่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไปเยอะ นะครับ เดินทางเนี่ยไปที่ ประเทศภาคพื้นยุโรปนะแถวแถวยุโรปนะครับก็เดิน ทางผ่านไปเรื่อยๆนะครับตามทะเล ปรากฏว่า มันมีการกระทำความผิดเนี่ยเกิดขึ้นบนเรือเช่น นะลูกเรือฆ่ากัน นะลูกเรือ ลักทรัพย์กัน นะครับหรือ นะครับลูกเรือ ทำร้ายร่างกายกันนะกล่าวคือก็มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นบนเรือเนี่ย นะครับที่กำลังเดินทางในทะเล นะครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ นะครับ ถ้าหากว่าความผิดเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยจะต้องให้รัฐ นะที่เป็นเจ้าของดินแดนเนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจในการดำเนินคดีอาญาแต่เพียงผู้เดียว ก็เท่ากับว่า เราก็ต้องจอดเรือใช่ไหมครับสมมุติว่า เรือลำนี้นะกำลังแล่นผ่านใต้ประเทศศรีลังกา นะครับ ก็ต้องจอดให้ตำรวจศรีลังกาเนี่ยดำเนินคดีอาญากับคนที่กระทำความผิดบนเรือ นะถ้าหากว่าเราถือแนวปฏิบัติกันแบบนี้ นะมันก็จะทำให้เกิดความยุ่งยาก นะครับ และ ทำให้เกิด อะไรครับ การเดินเรือเนี่ยมันต้องหยุดชะงักแน่นอนเพราะว่ามันจะต้อง มีการดำเนินคดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะก่อความยุ่งยาก นะครับ กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็มีข้อตกลงกันว่า ถ้าหากว่าความผิดเกิดขึ้นบนเรือหรืออากาศยานของเจ้าของสัญชาติเนี่ยนะครับ ให้สามารถลงโทษ นะครับ ตามกฎหมายของประเทศนั้นๆได้เลย นะอันนี้เป็นหลักการทั่วไปนะครับซึ่ง มันไม่ใช่มีเฉพาะแต่ประเทศไทยนะครับที่เรามาบัญญัติมาตรา4วรรค2ไว้นะครับทุกๆประเทศเองก็ถือหลักการเดียวกันนี้ครับ นะในมาตรา4วรรค2นะครับหลัก flag principle นะครับก็คือหลักธงชาติเนี่ย นะครับเราพยายามที่ขยายหลักดินแดนของเราออกไปนะครับทั้งที่เรือและอากาศยานเนี่ยนะครับไม่ใช่ดินแดนนะครับนะไม่ใช่ดินแดนนะครับไม่ใช่ราชอาณาจักรนะครับ แต่เราก็ถือว่าการกระทำความผิดนะที่กระทำในเรือหรืออากาศยานเนี่ยนะไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดเนี่ย นะครับก็ให้ถือว่าเป็นความผิดที่ได้กระทำในราชอาณาจักร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรือสัญชาติไทยเนี่ยนะเดินทาง ไปส่งสินค้านะครับที่ประเทศยุโรปเนี่ยนะครับมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น ขณะแล่นผ่านประเทศศรีลังกาเนี่ย เราก็สามารถลงโทษนะผู้กระทำความผิดตามกฎหมายไทยได้ นะครับตามมาตรา4วรรค2นั่นเอง นะครับเช่นเดียวกับในเรื่องของอากาศยานนะครับก็คือเครื่องบิน นะครับถ้าหากว่าเป็นเครื่องบินนะที่มีสัญชาติไทยเนี่ยนะเช่นสายการบินไทยเลยนะ จดทะเบียนตามกฎหมายไทยเนี่ยนะครับมีสัญชาติไทยเนี่ย ไม่ว่าเครื่องบินลำนี้นะครับจะไปจอดอยู่ที่ไหนนะครับหรือกำลังแล่นผ่านบินผ่านประเทศไทย นะครับถ้าหากว่ามีการกระทำความผิดบนเครื่องบินไทยเนี่ย เราก็สามารถที่จะลงโทษผู้กระทำความผิดได้เพราะว่ามาตรา4วรรค2เนี่ยเขาบอกว่า ให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักร นะก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้กระทำในราชอาณาจักรนะครับ แต่ว่าโดยผลของกฎหมายเนี่ยนะครับในมาตรา4วรรค2เนี่ยเขาให้ถือว่า กระทำความผิดในราชอาณาจักร นะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างนะทุกท่านลองแลกเปลี่ยนกับผมนะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องบินสายการบินไทยแล้วกันนะครับจอดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งเที่ยวบินเนี้ย นะจะบินจาก ประเทศไทยเนี่ยนะครับไปประเทศจีน ปรากฏว่า ในขณะที่กำลังรอ ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นเครื่องจนครบเนี่ย นะครับมีการ ทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บ นะครับระหว่างผู้โดยสาร ด้วยกันนะเป็นผู้โดยสารชาวจีน2คนเนี่ยทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บเลย นะผมถามว่า เราสามารถที่จะลงโทษ นะครับ คู่กรณีที่ทำร้ายร่างกายกันเนี่ย นะครับ ในราชอาณาจักรนะโดยใช้กฎหมายอาญาของไทยเนี่ยเราสามารถลงโทษได้ไหมครับโดยอาศัย ประมวลกฎหมายอาญามาตราใด พี่ธนยศหรือว่าคุณเพ็ญนภาพอที่จะ
มาตรา 4 วรรค 2
ลงโทษได้ค่ะ ตามที่อาจารย์บอกถือว่าอยู่ในราชอาณาจักร
ทีนี้มันมีประเด็นว่า ลงโทษได้แน่นอนล่ะนะครับแต่ว่าเราจะใช้มาตรา4วรรคแรก หรือว่าเราจะใช้มาตรา4วรรค2เท่านั้นเอง นะครับมาตรา4วรรคแรกเนี่ยเป็นหลักดินแดน การกระทำความผิดในราชอาณาจักรนะก็ ลงโทษตามกฎหมายนะครับส่วนมาตรา4วรรค2เนี่ยเป็นเรื่องของหลักธงชาติหรือว่า flag principle นะครับ พี่ธนยศกับคุณเพ็ญนภาคิดว่าเราจะใช้มาตรา4วรรคแรกหรือวรรค2ดีครับในการ
วรรคสองครับ
ลงโทษผู้กระทำความผิด
วรรคสองครับ
ทำไมพี่ธนยศคิดว่าใช้วรรค2ครับ
ก็ทำความผิดในเรือไทย หรืออากาศยานไทย ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตาม ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักร
คุณเพ็ญนภาก็คิดเหมือนกันใช่ไหมครับ
คิดว่าได้ทั้งสองวรรคค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับในกรณีนี้นะครับทุกท่านนะครับหลักธงชาติหรือว่าหลัก flag principle เนี่ย นะครับเราสร้างหลักการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะขยาย หลักดินแดนครับ นะครับคำว่าขยายหลักดินแดนเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำที่เกิดขึ้นนะครับการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นบนเรือหรืออากาศยานเนี่ย นะครับ มันไม่ได้กระทำในราชอาณาจักร เพราะว่ากฎหมายบอกว่าให้ถือว่า กระทำในราชอาณาจักรเนี่ยหมายความว่า มันจะต้องเป็นกรณีที่เรือหรืออากาศยานของไทยเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักร นะครับแต่ถ้าหากว่ามันจอดอยู่เช่น จอดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย นะครับแล้วมีคน กระทำความผิดบนอากาศยานของไทยเนี่ยสายการบินไทยเนี่ย นะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับเราก็สามารถลงโทษผู้กระทำความผิดตามมาตรา4วรรค 1ได้เพราะว่าความผิดมันได้กระทำในราชอาณาจักรไทยนั่นเอง นะครับ เราจะไม่ใช้มาตรา4วรรค 2นะครับเพราะว่ามาตรา4วรรค 2เนี่ยนะครับจะต้องเป็นกรณีที่อากาศยานหรือว่าเรือเนี่ย นะครับ จอดอยู่ณที่ใดในที่นี้หมายความว่าไม่ได้จอดหรือแล่นอยู่ในราชอาณาจักร นะครับเช่นนะครับ เครื่องบินไทยสายการบินไทยเนี่ย นะครับไปจอดอยู่ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้ นะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยนะครับมีการฆ่ากันตายหรือว่ามีการทำร้ายร่างกายบนสายการบินไทย นะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราใช้มาตรา4วรรคแรกไม่ได้แน่ๆเพราะว่าความผิดเนี่ยนะมันไม่ได้กระทำในราชอาณาจักร นะครับเราก็เลยต้องใช้มาตรา4วรรค 2ในเรื่องของหลักธงชาตินะครับก็คือ การกระทำความผิดเนี่ยนะครับมันได้กระทำในอากาศยานของไทย นะแม้จะจอดอยู่ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้ก็ตามนะครับตามมาตรา4วรรค 2เนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นความผิดที่ได้กระทำในราชอาณาจักรนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะครับทั้งสองท่านครับกรณีที่ผมยกตัวอย่างที่สายการบินไทยเนี่ยนะครับจอดอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย นะครับเราก็ใช้มาตรา4วรรคแรกนะครับเป็นเรื่องของหลักดินแดน นะครับ
ใช่กำลังคิดอยู่เลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเครื่องบินยังจอดอยู่ ก็เลยตอบสองวรรคเลยเขาเรียกแข่งกั๊กหรือเปล่าคะแบบนี้
ใช่ครับ ถ้า เราใช้2วรรคไม่ได้ครับเพราะว่ามันใช้ต่างกันนะมันใช้ต่างกันนะครับ ทีนี้ มันมีปัญหาคาบเกี่ยวนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ความผิดมันเกิดขึ้นในราชอาณาจักรตามมาตรา4วรรคแรกเนี่ยนะเราถือว่าความผิดเนี่ยนะครับมันได้กระทำลงในราชอาณาจักรใช่ไหมครับ ในเรื่องของอำนาจสอบสวนเนี่ย นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ ความผิดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นท้องที่ใด นะมันเกิดขึ้นท้องที่ใดพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นก็เป็นคนที่มีอำนาจสอบสวน นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ความผิดเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้น นอกราชอาณาจักร นะครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยนะทุกท่านจำปวิอาญาได้ไหม นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะ มันจะมีปัญหาคาบเกี่ยวกันนะครับ ที่เรา
มาตรา20เหรออาจารย์
ใช่ครับ ถ้าเป็นในเรื่องของอำนาจสอบสวนเนี่ยนะเดี๋ยว พูดเกริ่นไว้ก่อน <laughs> อำนาจสอบสวนเนี่ยนะครับเราจะมีมาตราที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอยู่3มาตรานะครับก็คือมาตรา 18 9แล้วก็มาตรา20ใช่ไหมครับ
18 19 20
ในส่วนของมาตรา18 19เนี่ยนะเป็นกรณีที่ความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นในราชอาณาจักร นะครับเราก็ใช้2มาตราเนี้ยนะ18 19นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ความผิดมันเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรเนี่ยนะคนที่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญาเนี่ยเราต้องไปดูมาตรา20นะครับเราเรียกว่าคดีนอกราชอาณาจักร นะทีนี้ ทุกท่านครับตรงนี้มันมีประเด็นที่ทำให้นักกฎหมายแล้วก็คนที่ใช้กฎหมายเนี่ยสับสนพอสมควรว่าเอ๊ะอาจารย์ ถ้าความผิดเนี่ยมันได้กระทำในอากาศยานไทยเนี่ยนะผมยกตัวอย่างนะทุกท่าน เครื่องบินสายการบินไทยเนี่ยมันจอดอยู่ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้เนี่ย นะขณะที่รอผู้โดยสารขึ้นเครื่องจนเต็มเนี่ย นะผู้โดยสารที่อยู่บนเรือเนี่ย ทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บ ผมถามทุกท่านอีกทีหนึ่งว่ากรณีแบบนี้เราสามารถลงโทษผู้กระทำความผิดตามกฎหมายไทยได้ไหมครับ โดยอาศัยมาตราใดครับ
ได้มาตรา4วรรคสอง
ทีนี้ปรากฏว่า พอผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาก็นั่งเครื่องบินนะครับจากจีนเนี่ยมาถึง สนามบินสุวรรณภูมิ นะผมถามว่าเขาเนี่ย เดินทางไปที่สถานีตำรวจเลยต้องการร้องทุกข์เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกาย ผมถามว่า กรณีความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ย พนักงานสอบสวนคือใคร ใครมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาที่เกิดขึ้นครับ ทุกท่านคิดว่าเราจะใช้มาตรา18 19หรือว่าเราใช้มาตรา20ครับ
คิดว่ามาตรา20เพราะเหตุเกิดต่างประเทศค่ะ
มาตรา 18อาจารย์
มีประเด็นละตอบไม่เหมือนกันนะครับทำไมพี่ธนยศถึงคิดว่าใช้มาตรา18ครับ
เกิดในท้องที่เดียว เหตุเกิดท้องที่เดียวไม่ใช่เกิดขึ้นหลายท้องที่
แล้วคุณเพ็ญนภาล่ะครับทำไมถึงตอบว่าใช้มาตรา20
เพราะเหตุเกิดที่เซี่ยงไฮ้
ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าเราดูประมวลกฎหมายอาญามาตรา4วรรค2เนี่ย นะ มาตรา4วรรค2เนี่ยเมื่อสักครู่เราบอกว่ากรณีแบบนี้นะเราสามารถลงโทษผู้กระทำความผิดได้เพราะใช้มาตรา4วรรค2การกระทำความผิดในเรือหรืออากาศยาน ให้ถือว่า กระทำความผิดในราชอาณาจักรนะทุกท่านดูตรงนี้นะ ไอ้มาตรา4วรรค2เนี่ยบอกว่าการกระทำแบบนี้ถือว่ากระทำในราชอาณาจักร แต่พอเราไปดูปวิอาญามาตรา20เนี่ย นะครับเราจะเห็นว่า ถ้าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลง นอกราชอาณาจักร ทุกท่านเกิดข้อสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะ แล้วกรณีที่ความผิดมันเกิดขึ้นบนอากาศยานไทยเนี่ยนะที่จอดอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย มันถือว่าเป็นความผิดในหรือว่านอกกันแน่
ในครับ
ถ้าอย่างนี้ในนะคะอาจารย์
ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเรื่องนี้นะฮะมีปัญหาที่เขาทำหนังสือหารือถึงอัยการสูงสุดว่ามันถือว่าเป็นคดีในหรือว่าเป็นคดีนอก นะครับสรุปนะครับทุกท่านครับ ถือว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักร นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราพิจารณาดูเนี่ย นะการกระทำ บนอากาศยานไทยที่จอดอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย มันคือความผิดนอกครับ มันได้กระทำลงนอกราชอาณาจักร แต่ ในมาตรา4วรรค2เนี่ยนะเขาบอกว่าให้ถือว่ากระทำในราชอาณาจักรเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีอำนาจในการลงโทษผู้กระทำความผิด แต่ว่า หลักในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยนะทุกท่านครับ ถ้าเราใช้มาตรา18กับ19เนี่ยหมายความว่า ความผิดมันจะต้องเกิดขึ้นในราชอาณาจักรท้องที่ใดท้องที่หนึ่งพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นจึงมีอำนาจสอบสวนใช่ไหมครับ